นี่นะครับ เป็นน้ำใจของชาวบ้านนะครับ ที่เรามามอบสิ่งของให้แล้วเขาก็เลี้ยงข้าวพวกเรานะครับ จะ ป้าแตนมาท่านถอยอยู่ครับคุณนะ ป้าแตนป้าแตน ป้าแตนสู้ตายนะครับ นี่นะบรรยากาศนะครับ กินแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศระหว่างการทาน รับประทานอาหารเที่ยงนะครับ อ่ะนัวดีวะ ปลาแดกนัวนัว นี่นะครับ โอ้นี่ปูตัวเป็นๆเลย
มีปูด้วยนะ
ที่เด็ดเลยครับเนี่ย ที่เด็ดเลยปูเนี่ย
แซ่บคักเลย
ปูดองนะแม่ อ๋อนี่ครับ นี่น้องๆทหารนะครับ น้อง มาตะไคร้ใด
ค่ายอะไรไหมครับค่ายอย่างเสือไหมครับ
สกเชือกบ่อืม อยู่ร้อยเอ็ดครับ กองพลทหารราบที่หก
อ๋อคนคนลบนั่นเหรอ ขับไปยโสธรอยู่ขวามือ
ใช่อยู่ขวามือก่อนเข้าในเมือง คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้ว อยู่พลล่อหกพลล่อหก มาหลายคนอยู่บ่
หลายครับ
อืม เอาสู้ๆเด้อสู้เด้อ <laughs> เอฟซีลุงพลบ่
ครับผม
ไปขอถ่ายรูปด้วย
พอดีมันท่านหนังเกิดเป็นตอนนั้นต่ออยู่ครับ
บ่ แล้วกินเขาแล้วไปล่ะ นี่ครับน้องทหารนะครับเป็น เอฟ ซี ลุงพลนะครับ ลงมาจากมือละ
สองมือสามมือนะครับ
สองสามมือละ ภารกิจเรื่อยๆมันวะ
มันครับไม่เลยครับ
จนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ
ใช่ครับ
นี่ครับกองทัพบกนะครับ จากกองพลทหารราบที่หก ค่ายพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ที่ร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศ ล่าสุดเนาะ นี่ครับเป็นภาพความประทับใจนะครับ กินแล้วป่ะ
กินแล้ว
โอ้โหแมงกะบี้นะครับโชกน้ำใหญ่แล้วตอนนี้
เก็บน้ำก่อนเอาเอาลูกน้องไปไหนครับ แมงทับไปไหนครับ
แมงทับแซวผมอยู่
เอาอีกแล้วแซวอีกแล้ว
แซวแซวอยู่คนเดียวเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เมื่อยบ่
ฝาก ฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อย
เอาฝากช่องกันได้ด้วย นาคราชแบนด์ Official นะคะ
คนติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เจ็ดพัน
เจ็ดพันเนาะเอาดันให้ถึงหนึ่งหมื่นนะครับ นาคราชแบนนะครับ
ขอบคุณค่ะที่ฝากช่อง
ครับ ดูมาดของแมงนะครับ ไปทำงานไปทำงานไป
สวัสดีครับผมแมงกะพู Channel นะครับฝากเนื้อฝากตัวฝากใจด้วยนะครับผม
ทำงานไป โอ้
ฝากช่องด้วยนะครับผมให้ถึงหนึ่งหมื่นนะครับผม
โหเป็นงานมากเลย
หนึ่งหมื่นครับผมเอฟ
ว่าแต่หันกล้องมาหาเอาใหญ่เลย
ซี นะ ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยนะครับ
เราได้เท่าไหร่เนาะ ป้าไม่ได้อ่านไลน์อาทิตย์ไง ก็เลยกล่าวไม่ได้กล่าวว่ามันเท่าไหร่
โอ้ นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ตายก็อัพคลิปอยู่นะครับตอนนี้
ไม่ได้อัพเลย เพราะว่าอัพคลิปหนึ่งยังโหลดอะไรไม่ได้เลยก็เลย
บ่ เน็ตไม่เร็วป่ะ
ขอยืมเลยดิ ขอยืมเน็ตหน่อย
อันนี้
จ่าเอ็มใจดี จ่าเอ็มใจดีแบ่งเน็ต
เปิด hotspot
เอ็มค่ะ
ยัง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 
เจเอ็มเจเอ็ม
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
เอ็มขาไม่ได้ขออะไรมากมายขอ hotspot ได้ไหมขอ hotspot ไหมเฮ้ยแล้วตายอ้อนเลยนะ
ไม่ไม่เอขอแสดงความยินดีกับหนึ่งแสน subscribe นะครับ
ไม่เป็นไรอยากได้ hotspot ไว้
<laughs> เน็ตเป็นบอลแลนมานะ
บ่ได้บอกน้ำเจ้าปวดแขวไปถ่ายอยู่รถ
เน็ตบอลแลน
ที่นี่ค่ะ นี่ขนาดปวดฟันแล้วเนี่ย ไม่ขนาด
ก็ถ่ายเฉยๆไม่ได้พูดอะไร
เน็ตบอลแลน
เนเธอร์แลนด์
เอาหน้าต่ายใช้อะไร อนุคอเอาก็คือกันได้หรอ
อ๋อของเจ้ามันแห้ง
บ่ล่ะ
เปลี่ยนกันซะกัน
<laughs> เอาลุงไปใส่
ปวดแขวมาดีอยากได้ไม่กินแขว เนี่ยหาไม่กินแขว
โอ้เออ เอาเลยเอาเลย
ทานแล้ว ตอนนี้รอไอซิดเนี่ยนะครับ การได้ไอซิดเราสิไปครับ
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดเนาะ นี่นะครับลีลา ของพี่ทีมงานลีลานะครับ พี่ต้าหรือพี่สู้
พี่สู้ครับ
พี่สู้นะครับพี่สู้นะครับ
จะปนๆกันหน่อยช่วงนี้
เออ
<laughs> คน
เรียกเรียกทั้งสองอ่ะ
คนทักผิดเยอะ
เรียกทั้งสอง กันพลาด อ๋อดู insert นะครับ ดู skill การถ่ายนะครับ โอ้สวยนะเนี่ย เราไปตัดต่อเป็น insert เป็น insert ช่างพงใส่กาแฟต่อนะครับโหสุดยอดมาก
นะครับ โดบครับโดบครับ
โดบโดบโดบเนาะเราต้องสู้อีกสองสองบ้าน
ใช่
อ่ะลุงมาแล้วลุงมาแล้วว่าไง
สั่ง ต้าอยู่ไหน
นี่ป้าเนี่ย อ๋อต้า กาแฟอีกแล้วจ้อ <laughs> ต้าพี่ต้า
ลุงบอกเตรียมเดินทาง
โอเคเตรียมเดินทาง
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้รับโชคก่อนนะครับ
มามามา
หกสิบล้านนะครับ
มาดูน้ำท่วมได้โชคกลับบ้านพร้อมเลย
เผ็ดแต่อร่อย
อร่อยเนาะพริกส้มตำหมู เนี่ยจะจวดอย่างนี้แหละมันยังสวง
อืมแล้วปูดอกไอ้
ปูดูดปูนี่โอ้ยคือคืดเลยเข้ม
แซ่บแซ่บ
เข้มนัว พี่ออนโชกกาแฟต่อนะครับ
เข้มข้น
ไม่เรื่อง
เดือนหน้าเดือนหน้า
อืม ก็เป็นกำลังใจนะให้พี่อ๋อนะครับ ลุงเสียงโชคนะครับตอนนี้
หกสอง
ลุงเสียงโชคนะครับ
บ้านกอกบ้านกอกมาซอยบ้านมากอกได้จ้ะเด้อ
หาแบบนี้
รอรอ โอ้ยมีใจมาอยากมาทำหลาย
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับเบอร์ เอาตัวหนาเนี่ยหาตัวหนานี่มั้ง หกสองตัวหนา สามตัวหนา
ไปไป ได้ได้ หนึ่งสอง <laughs> อ่ากดไลค์ครับกดไลค์ครับ สวยครับสวย ครับผมได้ครับ น่ารักมากนะครับลุงพลนะครับ มาทอดไข่กับแม่แม่ครัวนะครับ ครับบรรยากาศประมาณนี้เนาะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ